สวัสดีครับ เจอที่รายการเต้เต้พาเล่นมาหยิบ Ukulele นะครับ วันนี้เราจะเรียนโด โดเรมีฟาซอลลาทีโดนะครับ แล้วก็จะเป็นคอร์ดสูงด้วย โดก็คือสาย 2 ต่อไปเรสาย 2เหมือนเดิม กดเฟสที่ 2ครับ มีสาย 3เปล่าครับ ฟาเหมือนคอร์ด F ครับ อาจจะยังไม่ได้เรียน อาจจะยังไม่ได้ดูวิดีโอไม่เป็นไรครับ แต่ฟาก็คือคอร์ดที่ 3เหมือนตัวมีกดเฟสแรกนะครับ ซอลกดเฟสที่ 3สายเหมือนมีครับ ลากดเฟสสุดท้ายนะครับ ข้างล่างสุดเปล่าครับ ทีจะเป็นสายเดียวกับลาแต่เฟสที่ 2ครับ โดจะเป็นเฟสที่ 3สายเหมือนกับลาครับ แล้วก็จะเป็นเสียงสูง เรสูงจะอยู่สายเดี๋ยวนี้จะเป็นอยู่สายเดียวกับลาหมดเลย เรก็คือตรงที่มีจุดครับ มีก็คือตรงที่มีจุดเหมือนกันอันต่อไป ฟาก็คือไม่มีจุดแต่มันอยู่ต่อจากมี ซอนก็คือจุดอันสุดท้าย แล้วก็ลาอันสุดท้ายเลย เฟสสุดท้ายครับ อย่างนี้ครับ ไปฝึกที่บ้านนะครับ ขอบคุณครับ